วันนี้นะคะ ระหว่างยอดทองศิษย์กำไรหยก แล้วก็บิ๊กบอส วี ซี เลสซิ่งนะคะใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือค่ะ ต้องขอบคุณค่ะนะคะบริษัทพยุงโปรดักต์ผู้ผลิตขนมข้าวเกรียบกุ้งซูชิกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำค่ะ มีให้เลือกถึงสี่รสชาติ มีรสสตรอเบอรี่รสบาร์บีคิวรสทุเรียนแล้วก็รสสาหร่ายโอนิกิแล้วก็มีรสซูชิอ่าไม่ใช่ซูชิมิกนะคะรสใหม่ค่ะเป็นรสกุ้งคั่วพริกเผ็ดนะคะมาแรงเลยทีเดียว โอ้โห และที่ขาดไม่ได้เพลงประเทศไทยกับไทยแลนด์นะนะคะเป็นที่นิยมนะคะของวัยรุ่นไทยแล้วก็คนไทยทั่วประเทศเพราะว่ามีรสหวานทานง่ายหอมหวานทานง่ายค่ะ
อ่ะ ท่านพิธีกรนะครับ ไปเลย อ่ะ ยอดทอง น้ำเงินบิ๊กบอส อ่า นี่นะครับ ไปนะครับมีศึกดาวรุ่งอยู่เมืองทอง นะครับ แล้วก็ตอนนี้เมืองนนท์นะครับ
นะคะ
ครับ ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ค่ะ
วิ่งมาเลยไหลทยอยมาทยอย
ถ้ามาดูมวยคู่นี้
แ
ขอบคุณนะคะ ทีเดียวนะคะสำหรับคุณประเทศไทยค่ะไทยแลนด์ค่ะ เดี๋ยวแบ่งกันค่ะเราก็แบ่งปันกันนะเพราะฉะนั้นค่ะ ทุกท่านค่ะถ้าเป็นคนมาเวทีหรืออยู่ใกล้ๆค่ะ ไลฟ์สดของเราแล้วก็ นะคะพยายามที่จะจับไทยแลนด์วันนี้มาได้โอเคเลยค่ะ เป็นมวยคู่ที่ห้า นะคะ ในสาย เอฟ วันค่ะ ก็คือยอดทองศิษย์กำไรหยกแดงแล้วก็น้ำเงินบิ๊กบอส วี ซี เลสซิ่งค่ะ
นะไปแดงยอดทองน้ำเงินบิ๊กบอส ยอดทองแดง อ้าวแต่วิ่งไปเรื่อยเดินมา แค่แล้ว โอ้โหเยอะ แล้วก็ ผมกลับก็มาต้อง นะครับ สาม แล้วก็ ผมจะตัวนี้ ไทยแลนด์นะครับ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะครับอายุประมาณสิบเอ็ดตอนนี้ สุดท้าย บิ๊กบอส ไทยแลนด์ยอดทอง ยอดทองแข้งขวาไว้
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็ให้เกียรติมารับชมการ
ตัวได้โชว์ตัวได้โชว์
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางค่ายแล้วก็นักมวยทุกท่านเลยทีเดียววันนี้
ฟังแล้วโต้นะตั้ง ยกสามค่อยเฉาะขาไม่ดี ตั้งไว้อย่างเดียวยกนะ บอลตั้งไว้บอล ตั้งไว้ลูก ตั้งไว้บอลตั้งไว้อย่างเดียว ตั้งไว้บอลเออ ตั้งไว้บอล ตั้งไว้บอล ตั้งไว้บอลตั้งไว้ เล่นเล่น ตั้งไว้บอล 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 ตั้งไว้บอลตั้งไว้อย่ารีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โต้ทุกดอกนะโต้ทุกดอก
ไปต้องไป ต้องไปต้องไป
โอ้โห โคโบยกเนี้ยขยันเลยเพราะเดี๋ยวเขาตั้งเขาเขาเราเสียเปรียบ
อย่าให้เขาขึ้นคอนะ ขยันเตะ
ขาเยอะนะขาซ้ายนะ เอาเลยนะ เข้าไปเข้าไปนะ เดินเดินบอล เดินไล่เตะเตะเตะ เตะ เตะ เดิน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 
ดึงมาดึงมา เดินเตะเดินเตะเดินเตะ ขวายาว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  ขวายาวขวายาว ขวาเดิน เดินเตะบอลเดินเตะ เดินเตะเดินเตะ เดินเตะ
ขอยาวบัดขอยาวเดินเตะเตะ ล็อกไว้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  บอสเดินเตะเดินเตะ อย่าหนีเยอะนะลูกไม่หนีเยอะนะไม่หนีเยอะ ขยันเตะเยอะๆนะลูกนะ
ยกนี้สำคัญอย่าอย่าให้เฮนาทีเดียวอย่าให้เฮ นี่เวลาในแข็งแรงหักหักอีกทีนึง หักอีกทีนึงหักอีกทีนึง
บอสฟังบอสฟังโอเค
นี่ในไล่แขนเราหักอีกทีนึงนะนาทีเดียวสำคัญนะอย่ารับนะอย่ารับนะ
อย่ารับ บอสอย่าให้เขาขวางหน้าได้บอสต้องกระชากตี เดินเตะเลยบอสเดินเตะต้นยกสี่
เลยค่ะ เข้ามาดูกันได้ในเวทีหนึ่งร้อยบาทมวยนี่โอ้เปิดมายกที่สี่ แดงยอดทองศิษย์กำไรหยกกับบิ๊กบอสบีเคเลสซิ่งน้ำเงินนะคะ
อ้าวแม่ เยี่ยมแม่บิ๊กบอส
อ้าวยอดทองยอดทองขวาง
โอ้ ย
อ่าโอ้ยขวางไม่อยู่ก็ถูกตี
โอ้โหแต่บิ๊กบอสแกขยันขยันซอยเหลือเกินขยันซอยอย่างนี้โอ้โหซอยอย่างนี้
โอ้ย
ซอยอย่างนี้ชอบชอบชอบเอาซอยไป จะเอาแม่บิ๊กบอสบิ๊กบอสบิ๊กบอสโอ้โห แกซอยแม่โอ้โหทำไมแฟนแน่นขึ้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 นโอ้แฟนเยอะแฟนเยอะ
แฟนเยอะเยอะโอ้ฝนไม่เป็นอุปสรรคค่ะมาเข้ามาเยอะๆค่ะมวยอย่างนี้ทั่วไทยเอาขวางไม่อยู่ถูกตี้เอาตามบิ๊กบอส
โอ้โห โอ้ โห เอาโอ้ยอดทองบิ๊กบอ
โอ้ มามาแม่แค่ยกสี่เนี่ยเอาไปยอดทองเดินบิ๊กบอสเดินอ้าวต่างคนต่างเดินอ้าวก่อนรัดอ้าวขวางอ้าวของขอดดีบิ๊กบอสตีอ้าวตี ว้าว
โต้ยัง
ยอดทองมา
ยอด
อ้าวบิ๊กบอสตี
เอ้าบิ๊กบอส เอ้ายอดบิ๊กบอสยอดทอง
โอ้
เอายอดเอาบิ๊กบอสบิ๊กบอสเล็บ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 เอาตีไป
เอามา เอามาเอาพาเข้ามุมแล้วยอดทองพาไปอ่าเอา เอ้ มันสนุกอย่างนี้อย่างนี้บิ๊กบอสเอายอดทองไปบิ๊กบอสขวางขวางกอดกอดไว้ขวางอยู่ไม่อยู่ขวางอยู่ไม่อยู่อ้าวขวางอยู่ไม่อยู่อ้าวกรรมการแยกออกมา
อย่าอย่าลืมว่าถ้าไม่ดูไม่ดูอย่างนี้พรุ่งนี้คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
โอ้ไม่ดูไม่ได้ไม่ดูไม่ได้นะโอ้บิ๊กบอสจะขวางอยู่หมดยกที่สี่
โอ้ สุดๆ
เบิ้ลแข้งเลย เออ ฟังฟังไปฟังไป เออเตะเตะเตะเออเออไปแกล้งไป เออเอาไว้เออ เตะเลย เออ ออกแข้งออกแข้งออกแข้ง โอ้ยโอ้ โยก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 
หมดยกสุดท้ายนะคะ รับไปเลยค่ะจากข้าวเกรียบลูกตรงนี้นะคะก็ อร่อยจริงนะคะ
โอ้อะไรวะ ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไร
ที่เราเป็นร้อยอร่อยไม่ได้ถึง นะคะมีรถเป็นรถ